เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หมุนเสร็จแล้วเรามาปรับตัวนี้ให้มันเร่งนิดนึงนะครับ นี่ ปรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอามาใส่รถครับ โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Aun noyy นะครับ วันนี้ผมจะพามา นี่ครับ เปลี่ยน นมหนูอากาศกับนมหนูน้ำมัน คาบูเอ็นโปนะครับผม ใส่ครับ นี่ครับ โซนิคเครื่องเดิมลูกเดิมกันครับ ใส่แล้วเราว่าดูว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเลย มาเปลี่ยน นมหนูน้ำมันกับนมหนูอากาศกันครับ เพราะตัวนี้ผมลองดูแล้ว มันวิ่งไม่ค่อยออกครับ นี่ผมได้ต่อมาจากเพื่อนนะครับ อันนี้มือสอง เดี๋ยวรู้ว่า จะไล่ นมหนูเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับ นี่ครับทุกคน กล้องผมของผมโฟกัสไหมครับ อืมมัน ทำไมไม่โฟกัส เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ นี่ผมทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ตัวคาบู โฟกัสไหมครับ นมหนูน้ำมัน ร้อยสิบ อืม เดี๋ยวลองดูนมหนูอากาศก่อนนะครับ อันนี้ สี่สิบ นี่มันใหญ่เกินไปนะครับ ว่าอยู่ทำไมรถถึงไม่วิ่ง วิ่งไม่ค่อยออก นี่ผมซื้อมา เปลี่ยนนะครับ ทั้งหมดนี่ผมซื้อไม่แพงนะครับ ซื้อยกถุงเก้าสิบ เก้าสิบแปด เดี๋ยวมาดูกันครับ นมหนู น้ำมัน นี่ครับ ตก นมหนูน้ำมันผมเอาเป็น ร้อยแปดนะครับ นมหนูอากาศ นมหนูอากาศนี่ครับ สามสิบแปด เดี๋ยวลองมาดูกันว่ารถจะวิ่งไหมครับ คันพอตึงๆนะครับ ไม่ต้องคันให้มันแน่นมาก เดี๋ยวเกียร์มัน จะเสีย เรียบร้อย เดี๋ยวประกอบลองใส่รถดูนะครับ นี่ แล้วเราก็ขันน็อตสองตัวนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะใส่ ตัวรถนะครับ เราหมุนตัวนี้ เข้าไปให้สุดเลยนะครับ แล้วจำ ตรงมาร์กตัวนี้นะครับ ว่ามันตรงตัวนี้ ถ้าหมุนมาแบบนี้คือครึ่งรอบนะครับ หมุนมาอีกก็คือหนึ่งรอบนะครับ เราจะตั้งอยู่ที่หนึ่งรอบครึ่ง นี่ครับหนึ่งรอบครึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราเอามาใส่รถเลยนะครับ นี่ ใส่เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตล็อก คาบูไว้ก่อนนะครับ ผมทำคนเดียวถ่ายคนเดียวนะครับ มันก็จะลำบากนิดนึงครับ แต่ก็จะพยายามถ่ายให้สวยนะครับ เสร็จแล้วเราใส่สายน้ำมันกันนะครับ อันตัวนี้สายน้ำมันผมเป็นอู้ผมทำเป็นดูดสดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ใส่นะครับ น้ำมันเลอะนะครับ เดี๋ยวเช็ดก่อนนะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว ใส่ลูกเร่งไปนะ ผมลืมกุญแจเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองกันนะครับ ได้เลยนะครับ ถือว่า นิ่ง ไม่ต้องจูนอะไรมากแล้วครับ ถือว่านิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวถอดหัวเทียนให้ดูนะครับ เดี๋ยว ลองดูหัวเทียนกันนะครับว่าจะเป็นสียังไง นี่ครับสีของหัวเทียน ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ขาว แล้วก็ไม่ดำมากเกินไป นี่ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม